นี่คือควายอายุ 20 ปี สีดำเข้ม เขาชอบแต่งตัวด้วยสีแดงสดใสอยู่เสมอ วันหนึ่งควายได้ชุดใหม่ สีเขียวจี๊ดกับชมพูแปร๊ด เขาดีใจจนเต้นหมุนไปมา แต่พอใส่ไปเดินเล่น เพื่อนๆก็พากันมองด้วยความแปลกใจ ลิงหัวเราะลั่นบอกว่าแต่งตัวเหมือนไฟจราจรเลยนะ ควายเริ่มมองตัวเองแล้วก็เริ่มสงสัยว่าหรือสีเสื้อไม่เหมาะกับเราจริงๆ ควายไปหาเต่าผู้เฒ่าขอคำแนะนำเรื่องการแต่งตัวให้ดูดี เต่าบอกว่าสีผิวเข้มแบบเจ้า ควรเลือกเสื้อผ้าสีที่ตัดกันแต่ไม่แสบตาเกินไป ควายลองใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนกับกางเกงสีเบจ เขารู้สึกสบายตาอย่างไม่น่าเชื่อ เขาส่องเงาตัวเองในน้ำ ยิ้มและพูดว่าแบบนี้สิ ดูดีขึ้นเยอะเลย กระรอกเห็นแล้วก็พยักหน้าอย่างชื่นชม วันนี้ควายหล่อมากเลย ควายลองชุดพาสเทลอีกหลายสี เขาเริ่มสนุกกับการแต่งตัวที่เหมาะกับตัวเอง แต่เขายังรักสีแดงอยู่ เลยเลือกโทนแดงเข้มที่เข้ากับสีผิวมากกว่าเดิม เขาหมุนตัวหน้ากระจก ลองเสื้อผ้าหลายชุดอย่างสนุกสนาน เขาให้เพื่อนกวางกับกระต่ายช่วยดูว่าแบบไหนเหมาะสุดเพื่อนๆก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ควายจัดแฟชั่นโชว์เล็กๆ ให้เพื่อนดูทุกคนปรบมือให้ไม่หยุด ตอนนี้เขารู้แล้วว่าการแต่งตัวที่ดีไม่ต้องแรงเกินไป แค่มั่นใจและเหมาะกับเรา ตั้งแต่เปลี่ยนสไตล์ควายดูสดใสขึ้นและกลายเป็นขวัญใจของน้องๆ วันหนึ่งเขาสอนน้องหมูว่าการแต่งตัวให้เหมาะกับตัวเองสำคัญมากเลยนะ เขาเริ่มแบ่งปันความรู้เรื่องสีให้กับเพื่อนๆทั่วทุ่งนา สุดท้ายควายฝากไว้ว่าการแต่งตัวที่ดีไม่ใช่แค่ตามแฟชั่น แต่ต้องรู้จักตนเองด้วย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรแต่งตัวให้เหมาะสมกับตัวเอง อย่าแต่งตัวดัง Supasit ที่ว่า กาคาบพริก